อกไก่ก็ต้องกินโปรตีนก็ต้องถึงทำเมนูอะไรกินดีล่ะวันนี้ ตั้งหม้อเลยใส่น้ำนะคะ เกลือชมพูน้ำตาลหล่อฮั่งก๊วย แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ ใส่ไก่บดลงไป อันนี้ไก่บดพี่กัณณ์สับเองบดเองนะคะ จะได้ล้างอกไก่ได้นะคะ ก่อนที่จะทำอาหาร ต่อมาก็มาปรุงน้ำต้มยำค่ะ พริกป่นเกลือชมพู แล้วก็น้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยมะนาวค่ะ ถั่วหรือว่าอัลมอนด์บดก็ได้นะคะ ใส่น้ำต้มยำของเราลงไปเลยค่ะ พร้อมแล้วสำหรับอย่าลืมต้นหอมผักชีด้วยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตักมาเลยค่ะ อกไก่บดของเราบดผสมหนังเลยนะคะ สดน้ำร้อนๆอร่อย โปรตีนเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็กินคู่กับอะไรก็กากหมูสุดอร่อยสุดฟินของเรานี่แหละค่ะ เทใส่ถ้วยเลย น่ากินมาก กากหมูพิกัดอยู่ในตะกร้าสีเหลืองกดสั่งเลยค่ะ